ขิงข่าตะไคร้มีหมดเลยนะคะ อันนี้มะขามป้อม อันนี้ต้นส้ม ปีนี้ไม่มีลูก เลยไม่ได้กิน อันนี้ข้าวหลังจากที่เกี่ยวเสร็จ เราสามารถเก็บผลผลิตได้อีกนะคะเนี่ย พ่อไม่มีเวลามาทำ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นละมุด อันนี้ก็ไผ่นะคะ จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ชื่ออะไร นี่มาดูละมุดกัน ลูกใหญ่เบ้อเลย ใหญ่กว่ากำมืออีก อ๋อ ส้มมี ส้มมี มาดูส้มกัน นี่มีลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆ แต่ไม่ได้บำรุงเลยไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า น่าจะเปรี้ยว นี่ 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 ใหญ่มากจริงนะคะ ขอบอก เทียบกัน อ้าว แล้วเราจะไปทางไหนดี อ้าว ละมุดพันธุ์อะไรไม่รู้ ใหญ่มาก นี่เทียบกันให้เห็นจะๆ น่าจะกินลูกเดียวอิ่มนะคะ นี่ส้มอีกต้นหนึ่ง แต่สวนก็รกไปนิดนึงนะคะ พ่อทำคนเดียวทำไม่ไหว ส่วนนั่น น่าจะเป็นต้นมะปราง อันนี้เหมือนกัน นี่ก็มะปราง อันนี้มะนาว ไปไหนแล้ว อันนี้ต้นเชอรี่ เชอรี่นี้น่าจะไม่ใช่หน้ามัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นนี่เหมือนกัน นี้ต้นลำไย ละมุด ดูลูกนะคะ ไร่นาสวนผสมนะคะ ละมุดเราก็มี ส้มโอเราก็มี อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่ ละมุด สับปะรด ฝรั่ง แล้วก็ อ้อยเราก็มีนะคะ ที่สำคัญกาแฟเราก็ปลูกเหมือนกัน ดกด้วย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ กาแฟเรา นี่ก็เป็นฝรั่ง ละมุดก็มีหลายสายพันธุ์ อันนี้หวานกรอบอร่อย ฝรั่งกิมจู โน่นก็สวนพุทรา ต้นกระท้อนก็มี สุกแล้วเหรอพ่อ
ก็สนุกอยู่ตรงนี้
เอาแกะให้เบิ่งได้แม่ อุ้ยอุ้ย
หักวะ งามบ่
ไหนโอ๊ย เอียงติด อ๋อ
งามบ่
<laughs> 3 ลูก 20 เต็กลูกโลเลยพ่อ
โอ้ยใส่ไปที่หาหน่วยพุ่นน่ะ
อ๋อเกินโล
โลไปพุ่นละ
อืม
ตอนตึกแต่งไปในตัวผม ไม่ว่าสิมักกินคือสิตาเนี่ย
อ๋อ
มันหากินยากเนาะ
นี่เพิ่นบ่ค่อยมีขายเหรอ
ที่บ้านเฮาบ่มี ลางคนก็บ่มักเสียงเนี่ย
อ๋อ อันนี้มันกรอบด้วยเนี่ย
ได้
มันกรอบอยู่เหรอ
เอาเด้อ กรอบเด้อไปหาอะไรกินตามหาอยู่นะ สิแซ่บ
ไหนขอดูดิ เบิ่งยังไงอะว่ามันสุกบ่สุก
มึงอยากมันเนี่ย นี่นะนี่ได้
แต่ลูกมันบ่ค่อยสวยปานใดนะ
บ่ มันต้องให้มันสวยมันก็ต้อง เป็นหลายๆเอา <laughs> รู้ว่าต่อยไง เป็นไงค่าใช้จ่าย
แต่ก็เห็ดแค่ต้นแค่นี้อะดีละ
ฮะ
สูงกว่านี้บ่ไหว
ไม่ได้ขายก็ได้ขายอยู่เนี่ย
อืม
ใช้ละ6 7 ของเงินตายน้ำ
ถ่ายลืมกด
เมียกลมกลมไปพันหนึ่งหรอไป
มาจ้าพร้อมส่งความอร่อย ฮะ
เห็นย้อนมันอยู่ข้างๆกันนี่